โอเคนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม LineRangers อีกเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้เนี่ย จะมา ทำคลิปนะครับ ID อีก ID นึง นะครับผมเป็นเรียกว่าเป็น ID รองของผมก็ได้นะครับ ที่จริงเนี่ยมันเป็น ID ของน้องผมนะครับ ซึ่งน้องผมเนี่ยมันเลิกเล่นก็เลยผมก็เลยขอมานะครับปั้นต่อให้นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวชินจังนะครับว่าแบบ damage มันตอนนี้เนี่ยในลีกที่ไม่ได้สูงมากเนี่ย อยู่ในระดับที่เวอร์วังขนาดไหนนะครับ ก็เกียร์เนี่ยค่อนข้างดีเลยสำหรับชินจังนะครับ ก็เป็นไอเทมกอบลินแล้วก็เป็นเซตคริสต์มาสนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเกียร์ที่เรียกว่าเป็นเกียร์เทพได้เลยนะครับ ผมก็พลังโจมตีของ skill อยู่ที่7 ล้าน 7นะครับ ก็แน่นอนว่ายิงหนักแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมจะเน้นรีวิวที่ชินจังเป็นอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวว่าผมน่าจะปลดเจสสิก้าแสงออกไปอยู่ทีม B นะครับแล้วผมก็จะพยายามปล่อยแค่ เจ้า ชินจังนะครับ คือพยายามปล่อยแค่ทีม A ทีมเดียวนะครับผม ก็นะครับ ID นี้อยู่ที่ลีกทองนะครับลีกจะจบอยู่ที่ประมาณเพชร2นะ ID นี้ นะครับผมก็ มาดูกันเลยว่าชินจังเนี่ยยังเล่นโอเคไหมนะครับ ID นี้เดี๋ยวผมก็จะเอามาทำคลิปบ่อยๆนะครับผมก็ ทีมนี้โหด โหดมาก รีไปก่อน โอเคทีมนี้ครับ มีไม้เยอะนะ มีเอลซ่าด้วยเดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวผมจะ จัดเป็นทีม3ละกัน นะครับก็ เดี๋ยวจะเอา บอสซีโอที่เอาบอสซีโอมาที่คือเอามา buff นะครับ เพราะว่าด้วยที่ผมติดเกียร์เนี้ยมันจะไม่มีอัตราการใช้ skill ผมก็เลยจะเอาตัวบอสซีโอมา buff ใช้ skill ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายาม เจสสิก้าแสงผมจะเอาไว้ทีม B แล้วกัน นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต จัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับผมจะพยายามจัดทีมให้ ตัว damage เนี่ยนะครับอยู่ที่ ทีม A นะครับผม จะพยายามจัดทีมให้แบบตัวชินจังอยู่ที่ทีม A นะครับผม เดี๋ยวผมเอา เจ้านักสืบไว้ทีม B ดีกว่า แล้วก็เอาตัวเจ้ารี skill ตัวเจ้าเบลตัวรี skill มาไว้ทีม A นะครับ แล้วก็เอา โยมิมาไว้ทีม A นะครับ มาวิ่ง โอเคไปดูกันเลย โอเค ทีม B ผมจัดไม่ครบนะ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ผมจะ เน้นให้ดูเลยว่าชินจังเนี่ยในลีกที่ไม่ได้สูงมากแต่ damage ค่อนข้างหนักนะครับผม เดี๋ยวทุกคนคอยดูนะครับ คอยดูชินจังฉีดนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยแค่ชินจังนะ รอดู damage ของชินจังได้เลย รอดูครับ ทีมเขาไม้เยอะนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ นี่ครับชินจังจีดแล้วนี่ขนาดลีกล่างๆนะครับยังฉีดเอลซ่าตายนะ คือเรียกว่าลีกล่างๆนี่คือแบบฉีดไม่สนท่าจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยที่เกียร์เนี่ยมันไม่ได้โหดกันนะครับก็ พอต้าน skill ไม่เยอะก็จะโดนฉีด damage เข้าเยอะอยู่พอตัวครับ เราดูครับ นี่ครับตัว damage นี่เป็นชินจังตัวเดียวเลยนะเบลก็เป็น damage เหมือนกันแต่ว่าชินจังนี่เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างลึกมากนะครับ skill ของชินจังอยู่ที่550จุดนะครับผม เอามาเจอทีมนี้ นะครับผมมีตัวบินด้วยเราจะใช้ทีม2แล้วกัน นี่ครับ โอเค auto ไปเลยนะครับผม นะครับนี่ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมอัดใน Android นะครับผมก็ เห็นมันมีแบบกระตุกเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมด้วยความที่ iOS เนี่ยมันเล่นได้แค่ ID เดียวนะครับผมก็เลยต้องมาเล่น ID 2 ที่ใน Android นะครับผมก็จะเห็นผมสลับเล่นหลาย ID อยู่เรื่อยๆนะครับผม นะครับก็อาจจะเห็นช็อตกระตุกบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับ ก็ขออภัยในส่วนนั้นด้วยเอ้ยเจอชินจังฮิมาวาริโอ้โหโหดมาก เราจะไม่ตีแล้วกันครับ รอบนี้เราเจอซากุระกับราวไฟครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับบอสเค2ตัวด้วย แล้วก็มีคลาริสกับดาวินชีนะเรียกว่าเป็นเซตเทพเลยนะเซตนี้ มาดูกันว่าจะรอดได้หรือเปล่านะครับ ให้ทุกคนโฟกัสที่การฉีดของชินจังนะ ให้ทุกคนโฟกัสที่การฉีดของชินจังเลยนะ ต้องกดโล่นะ เดี๋ยวเจอลำนำนะ เดี๋ยวรอทุกคนรอดูมันฉีดนะครับผม นี่ครับฉีดแล้วครับ เดี๋ยวรอดูครับ เวลาชินจังฉีดโดนมันจะขึ้นสัญลักษณ์บนหัวครับ ค่อยทุกคนสังเกตตรงนั้นนะครับแต่บางทีฉีดตายเลยไงไม่ขึ้นไง เดี๋ยวทุกคนรอดูครับโอ้โห นี่ครับฉีดโดนนะ ยังฉีดโดนนี่ครับฉีดปลิวรัวๆเลยครับ combo กับเจสสิก้าแสงที่เจสสิก้าแสงนี่หลบ skill นะครับผมก็เรียกว่าฉีดได้หนักหน่วงมากๆนี่ครับหายไม่พักเลย เจสสิก้าแสงเกียร์ damage เนี่ยค่อนข้าง ไม่ได้รุนแรงดังนั้นไม่ต้องคิดมากครับเกียร์ damage มันน้อยมากนะครับเจสสิก้าแสงนะครับก็ damage ส่วนมากมาจากชินจังนะครับผม ก็ทีมนู้นก็น่าจะมีเกียร์ที่ดีพอตัวเลยนะครับผมก็ ปล่อยตัวได้รัวขนาดนี้ซากุระครับ โอ้โหผลักโหดมากๆครับ ไม่รู้ว่าเราจะไหวไหมแต่ชินจังเราฉีดหายเลยนะไม่ได้ทีมเราจะสร้างกลุ่มได้น้อยกว่าเขาแต่ชินจังเราฉีดหายไม่พักเลยนะครับ นี่ครับผม ยังคงเป็นตัวที่ ถ้าเกิดไม่มีความสามารถ hyper damage ก็ยังรุนแรงอยู่เหมือนเดิมครับ รุนแรงแบบรุนแรงมากๆเลยครับผม นะครับ ก็เอามาแทนเป็นเอามาเป็นตัว damage หลักได้เลยนะครับ ข้อเสียคือมันจะยิงไม้ไม่ค่อยเข้าเท่านั้นแหละครับ แต่ยิงธาตุอื่นทุกธาตุนี่เจ็บหนักหมดเลย ก็ อาศัยตัวไฟมาช่วยนะครับผม มันไม่สามารถแบกตัวเดียวได้อยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่าด้วยที่ damage ของมันเนี่ยเรียกว่าหวังผลได้แน่นอนครับสำหรับชินจัง นะครับผมเดี๋ยวทุกคนรอดูเลยนะครับ ด้วยที่ตัวมันมี buff พลังโจมตีในตัวนะครับผม โอเค โอ้โหเจติก้าแสงก็ทำงานดีใช่ย่อยนะครับผมสองตัวนี้อยู่ด้วยกันนี่ damage ถล่มทลายมากๆนะครับผม ID นี้ผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ปั้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละครับ ก็เลือกปั้นนัตสึให้ max อยู่นะครับ ตอนนี้ จะได้เป็นตัวชน ที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมนัตสึยังเป็นตัวชนที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับผมสำหรับนัตสึ ก็ชนะได้อีกแล้วครับ นะครับผมนะครับ ตัวค่อนข้างเป็นตัวที่เวอร์วังมากๆครับ ออกมานานมากเลยนะครับสำหรับชินจัง นะครับผม ทีมนี้มีตัวบินผมไม่สอยตัวบินนะ มีฮอกกี้อยู่เราเจอนัตสึครับ รอบนี้หวานหมูเลย เดี๋ยว ผมจะใช้แค่ นัตสึเอานัตสึลงมาก่อนครับ รอบนี้ผมจะใช้แค่ 3 ตัวแล้วกันเฮ้ย4ตัวดีกว่า เอามาเป็น buff ด้วย ใช้เป็นนัตสึเป็นตัวชนนะครับผม นัตสึผมอยู่ใน อันตรานี่นะ โอเค ผมจะใช้แค่ทีม A นะ ผมจะไม่พยายามไม่เปลี่ยนเป็นทีม B ทีม B ก็เอาไว้ก่อนเผื่อแพ้ <laughs> เผื่อแพ้ นะครับผม ผมจะเอาแค่นี้นะครับ จะได้เห็น damage ของชินจังนะครับผม รอดูชินจังฉีดนะครับ ดูว่านัตสึจะเป็นยังไง เริ่มฉีดแล้วครับ นี่ครับตีปกติทีเดียวนัตสึร่วงเลยครับ โอ้มันตีคินะครับผม เรียกว่าค่อนข้างขี้โกงมากๆเลยนะครับ ด้วยที่มันมี buff คีครับ นี่ครับ ฉีดครับ นี่ครับ โอ้โห ฉีดทีเดียวนัตสึหายเลยครับผม นี่ครับ ด้วยความที่เป็น damage ชนะธาตุครับ แล้วเป็นลีกล่างๆที่แบบ การหลบการยิง skill ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างแม่นนะครับผม ก็จะเห็นว่าแบบ damage ค่อนข้างหนักหน่วงเลยนะ โอ้แต่เราก็โดนเบนิมารุสับล่วงเหมือนกันครับด้วยที่เราเป็นธาตุแพ้เขาครับ ผมจะใช้แค่4ตัวนะครับผมจะพยายามไม่เปลี่ยนเป็นทีม B จะได้เห็น damage หนักๆของชินจังนี่ครับฉีดอีกแล้วครับสังเกตทีมฝ่ายตรงข้ามครับหายอย่างเดียวเลยนะทุกครั้งที่ชินจังฉีดนี่หายไม่พักเลยนะ ตอนแรกเนี่ยผมใส่ค่าเกียร์เป็นอัปเกรดธาตุแต่ว่าด้วยความที่แบบต่อให้ไม่ใส่มันก็ฉีดทีเดียวตายเหมือนกันก็เลยคิดว่าใส่เป็นรถแร่ดีกว่านะครับผม จะได้มีรถแร่2จุด จะได้ เล่นง่ายนะครับผม ตามนี้เลยครับ โอ้โหแต่ว่าโดนเบนิมารุเขาฉีด <laughs> โดนเบนิมารุเขาปาใส่ชินจังเราตายไม่พักเลยครับ โอ้มีโอกาสแพ้ครับเกมนี้ ต้องเอาทีมบีมาช่วยแล้วครับ <laughs> โดนเบนิมารุเล่นงานไม่พักเลยครับชินจังเราเป็นตัวบ่อบางครับ โอ้จะแพ้นะอย่างนี้เราเล่นเกินไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ มีปัญหาอยู่แล้ว เรามีนัตสึอยู่ก็พอจะทำอะไรเขาได้ด้วยความที่นัตสึเป็นตัวที่ยิงลึกมากๆนะครับเดี๋ยวรอปั้นแม็กเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับก็คลิปวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมาเล่ดูเฉยๆนะครับว่าในลีกที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยตัว damage ที่เอามาเล่นแทนเจสสิก้าแสงเนี่ยมีอย่างชินจังนะครับอย่างริวก็เอามาเล่นได้นะครับผมเกียร์เดี๋ยวผมติดไม่ได้โหดนะแต่ว่า damage ค่อนข้างหนักหน่วงนะ ก็ยังเอามาเล่นได้ครับ damage 2 skill ยังเอามาเล่นได้นะครับผมถึงได้แค่ skill 1จะไม่ทันรู้แต่ก็ยังเล่นได้นะครับ skill 2ใน damage ค่อนข้างลึกครับ ก็ วันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ใครอยากผมรีวิวตัวไหนก็บอกได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวหลังๆช่วงหลังๆจะเอา ID นี้มาทำคลิปบ่อยๆนะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ